คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับ หวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ อ่า เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก
การซื้อการจัด แล้วก็ เป็นบริษัท
สวัสดีครับ มาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตรวิ่งบนสูตรที่สองนะครับ สูตรที่เข้าปัง ต่อเนื่องนะครับ ไม่ขาดสายแล้วก็มาดูกันนะครับ ในกับในสูตรนี้นะครับ กับสูตรวิ่งบนสูตรที่สองนะครับ สถิติ เข้าตั้งแต่ สิบหก พฤษภาคมปีหกสอง นะครับ สิบหก พฤษภาคมปีหกสอง ที่แบบว่าไม่หลุดเลยนะ ก็ทั้งหมดในส่วนของทั้งหมดก็ สามสิบเจ็ดงวดการคำนวณครับ โดยที่ไม่หลุดเลย แต่เบื้องต้นผมจะแสดงให้เห็น คร่าวๆนะครับ ตรงส่วนนี้ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะ เยอะนะครับ แบบไม่หลุดเลยนะครับ แล้วก็นำมาดูในส่วนของ สูตรของการคำนวณก่อนละกันนะครับ ว่าคำนวณกันยังไงนะครับ ให้เห็นว่า เอ่อสูตรที่คำนวณนั้นมันเข้าจริงๆ ไม่ได้เฟก ไม่ได้โกหก เอฟ ซี นะครับ ใครที่เป็น เอฟ ซี ก็จะรู้อยู่แล้วว่าถ้าอันไหนหลุดเราก็จะบอกว่าหลุดกันไปตรงๆนะครับ ไม่อ้อมค้อมนะครับ อ่าเราดูตั้งแต่ สิบหก พฤษภาคมนะครับ มันเข้าตั้งแต่ สิบหก พฤษภาคม หกสอง นะฮะ อันนี้ปีหกอ่าเริ่มให้ดูตั้งแต่ปี หกสาม นะครับ เกรงว่ามันจะยาวนะครับ ที่ออก ศูนย์ ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า ห้า สอง เก้า หก สอง สอง นะครับ อ่าเราใช้ในส่วนของหลักแสนรางวัลรางวัลที่หนึ่งครับ คูณด้วยสอง บวกด้วยหลักพันรางวัลที่หนึ่งคูณด้วยสาม บวกด้วยหลักสิบล่างบวกด้วยหลักร้อยของสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งคูณด้วยสอง บวกด้วยหลักหน่วยของสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่ง นะครับ บวกด้วยหลักหน่วยของสามตัวหน้าครั้งที่สอง บวกด้วย หลักร้อยของสามตัวหน้าครั้งที่สองครั้งที่หนึ่ง สามตัวหลังครั้งที่หนึ่งคูณด้วยสองบวกด้วยหลักสิบของสามตัวหลังนะครับสามตัวหลังครั้งที่ หนึ่งคูณด้วยสาม บวกด้วยหลักร้อยของสามตัวหลังครั้งที่สอง บวกด้วยหลักหน่วยของสามตัวหลังครั้งที่สองซึ่งนำมาคูณด้วยสามแล้วนำบวกรวมกันนะครับ อ่ะเรามาดูในวิธีการคำนวณ ศูนย์บวกสองได้ศูนย์ อ่าศูนย์คูณสองได้ศูนย์มันคูณนะครับไม่ได้บวกนะ ได้ศูนย์ ศูนย์บวก สามบวกด้วยสองบวกด้วยสี่สองแปด บวกด้วยศูนย์บวกด้วยห้าบวกด้วย สอง บวกด้วยยี่สิบเจ็ดบวกด้วยสามบวกด้วยสี่สามสิบสอง รวมกันได้ทั้งหมดหกสิบสอง หกสิบสองบวกห้าหกสิบสองหกสิบสองบวกห้าเป็นหกหกสิบเจ็ดใส่เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งคงที่เป็นแปด แปดบวกสามแปดเก้าสิบสิบเอ็ดใส่หนึ่งนะครับ หนึ่งคูณสามเป็น สามได้เลขวิ่งครับเจ็ดแปดหนึ่งแล้วก็สามนะครับ เรามาดู หนึ่งมิถุนายนหกสามครับออกแปดสามหนึ่งห้าเจ็ดสองตุลาออกสองสี่นะครับเลขเจ็ดครับวิ่งเข้ามาในตำแหน่งของ หลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งนะครับต่อมาครับหนึ่งมิถุนายนหกสามครับ นะครับคำนวณอ่าหนึ่งหกสามใช่ไหมครับหนึ่งมิถุนายนหกสามคำนวณได้ หกเจ็ดศูนย์ศูนย์ครับเลขศูนย์เหมือนกันตัดออกหนึ่งตัวเหลือเลขวิ่งหกเจ็ดแล้วก็ศูนย์นะครับ สิบหกมิถุนายนหกสามครับออกห้าหนึ่งหกเก้าเจ็ดสองตัวล่างหกสี่นะครับเลขหกวิ่งเข้ามาในหลักสิบ นะครับเลขเจ็ดวิ่งเข้ามาในหลักหน่วยของรางวัลที่หนึ่งนะครับวันนี้วิ่งเข้ามาสองหลัก สิบหกมิถุนายนหกสามครับห้าหนึ่งหกเก้าเจ็ดสองตัวล่างหกสี่ นะครับ ในงวดนี้เรามานำคำนวณตามสูตรนะครับสูตรเดียวกันนะ ได้เลขวิ่งหนึ่งสองห้าห้าเลขห้าเหมือนกันก็ตัดออกหนึ่งตัวแล้วเลขวิ่งหนึ่งสองแล้วก็เลขห้านะครับ หนึ่งกรกฎาคมหกสามครับออกสามสี่เจ็ดสองห้าแปดสองตัวล่างออกแปดสามนะครับเลขสองเข้ามาในหลักร้อยเลขห้าเข้ามาในหลักสิบของรางวัลที่หนึ่งครับเข้ามาสองหลักรางวัลที่หนึ่ง นะครับ หนึ่งกรกฎาคมหกสามครับสามสี่เจ็ดสองห้าแปดสองตัวล่างแปดสามนำมาคำนวณกันต่อ ได้หนึ่งสองห้าห้าครับเลขห้าตัดออกหนึ่งตัวมันเหมือนกันมันซ้ำกันใช่ไหมเหลือเลขวิ่งหนึ่งสองห้าห้า สิบหกกรกฎาคมหกสามครับออกแปดเจ็ดสามสองแปดหกสองตัวล่างห้าสามนะครับ หนึ่งสองห้าห้าใช่ไหมครับเลขสองครับวิ่งเข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับ ต่อมาครับสิบหกกรกฎาคมหกสามครับแปดเจ็ดสามสองแปดหกสองตัวล่างห้าสาม นะครับนำมาคำนวณต่อได้เลขวิ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งสี่สอง ศูนย์หนึ่งสี่สองนะครับ หนึ่งสิงหาคมหกสามครับออกห้าหกเก้าสามเก้าหนึ่งสองตัวล่างออกเก้าสองนะครับเลขหนึ่ง เข้าตำแหน่งของหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ ต่อมาครับหนึ่งสิงหาคมหกสามครับ นำมาคำนวณต่อได้หนึ่งสองห้าห้าครับเลขห้าซ้ำกันตัดออกหนึ่งตัวเหลือเลขวิ่งหนึ่งสองห้า นะครับ สิบหกสิงหาคมหกสามครับออกเก้าสี่ห้าแปดหนึ่งหนึ่งสองตัวล่างออกแปดแปดนะฮะ เลขหนึ่งเข้ามาสองตัวบนเลยนะครับหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยเข้ามาสองหลักเลย นะฮะ ต่อมาครับ สิบหกสิงหาคมหกสามเราที่มันออกเก้าสี่ห้าแปดหนึ่งสองตัวล่างแปดแปดใช่ไหมเรานำมาคำนวณต่อครับ ได้หกเจ็ดศูนย์ศูนย์นะครับหกเจ็ดศูนย์ศูนย์ เลขศูนย์ซ้ำกันใช่ไหมตัดออกหนึ่งตัวเหลือหกเจ็ดศูนย์เป็นเลขวิ่ง ต่อมาครับหนึ่งกันยายนหกสาม เก้าเก้าเก้า เก้าเก้าเจ็ดสองตัวล่างออกเก้าแปดนะครับ เลขเจ็ดวิ่งเข้ามาในหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ ต่อมาครับหนึ่งกันยายนหกสาม เก้าเก้าเก้า เก้าเก้าเจ็ดสองตัวล่างเก้าแปด นะครับนำมาคำนวณแล้วก็ได้ผลการคำนวณหกเจ็ดศูนย์ศูนย์นะครับเลขศูนย์สามกันออกตัดออกหนึ่งตัวเหลือหกเจ็ดศูนย์นะครับ สิบหกกันยายนหกสามครับสองสี่สี่ศูนย์แปดสาม สองตัวล่างห้าเจ็ดนะครับ เลขศูนย์วิ่งเข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับ ต่อมาครับสิบหกกันยายนหกสาม สองสี่สี่ศูนย์แปดสาม สองตัวล่างห้าเจ็ดครับ นำมาคำนวณเสร็จแล้วได้สามสี่เจ็ดหนึ่ง สามสี่เจ็ดหนึ่งเราก็มาดูในงวดถัดมา สาม สามสี่เจ็ดหนึ่งนะอ่ะเรามาดูเรายกย่อมตรงนี้สามสี่เจ็ดหนึ่งใช่ไหมสิบหกกันยายนหกสาม ก็ หนึ่งตุลาคมหกสามออกแปดสามเจ็ดแปดเก้าสาม สองล่างห้าเก้าเลขสามเข้ามาตำแหน่งของ นี่ครับหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่ง นะครับ ต่อมาครับหนึ่งตุลาคมหกสาม คำนวณออกมาได้ศูนย์หนึ่งสี่สอง ศูนย์หนึ่งสี่สองนะครับเรามาดูกัน สิบหกตุลาคมหกสามออกสองแปดหกศูนย์ห้าหนึ่ง สองตัวล่างออกสามแปดนะครับ สองแปดหกศูนย์ห้าหนึ่ง สองตัวล่างสามแปดเลขศูนย์เข้ามาตำแหน่งหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งเลขหนึ่งวิ่งเข้ามาตำแหน่งของ นี่ครับหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งเข้ามาสองหลักการคำนวณ ต่อมาครับสิบหกตุลาคมหกสาม สองแปดหกศูนย์ห้าหนึ่ง สองตัวล่างสามแปด เรามานำคำนวณด้วยสูตรเดียวกันครับได้ เก้าศูนย์สามเก้าเลขเก้าซ้ำกันใช่ไหมตัดออกหนึ่งตัวเหลือเลขวิ่งเก้าศูนย์สาม สิบหนึ่งพฤศจิกายนหกสามออกห้าศูนย์หก สี่ศูนย์สี่ สองตัวล่างออกสี่ศูนย์ถูกต้องไหม เลขศูนย์วิ่งเข้ามาตำแหน่งของ นี่ครับ หลักสิบรางวัลที่หนึ่งนะครับต่อมาหนึ่งพฤศจิกายนหกสามครับ ห้าศูนย์หก สี่ศูนย์สี่ สองตัวล่างสี่ศูนย์ นำมาคำนวณด้วยสูตรเดียวกันครับมาตราส่วนเดียวกันนะครับ ได้สามสี่เจ็ดหนึ่ง สามสี่เจ็ดหนึ่งสักครู่นะครับสิบหกพฤศจิกายนหกสามครับ ออกเก้าเจ็ดสอง หกหกหนึ่ง สองตัวล่างออกสี่หกนะครับเก้าเจ็ดสอง หกหกหนึ่ง สองตัวล่างสี่หก นะครับ เลขหนึ่งวิ่งเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ เก้าเจ็ดสอง หกหนึ่ง สองตัวล่างออกสี่หกนะครับ นำมาคำนวณด้วยสูตรเดียวกันได้เก้าศูนย์สามเก้าเลขเก้าซ้ำกันอีกแล้วใช่ไหมตัดออกหนึ่งตัวเหลือเลขวิ่งเก้าศูนย์สาม สักครู่ครับ หนึ่งธันวาคมครับหนึ่งธันวาคมหกสามออกหนึ่งศูนย์ศูนย์ เก้าเก้าสี่สอง เก้าแปดสี่ใช่ไหม เลขเก้าวิ่งเข้ามาในหลักร้อยแล้วก็หลักสิบเข้ามาสองหลักการคำนวณเลย นะครับ ต่อมาเราก็มาดูในส่วนของหนึ่งธันวาคมหกสาม หนึ่งศูนย์ศูนย์ เก้าเก้าสี่สอง เก้าแปดสี่นำมาคำนวณครับด้วยสูตรเดียวกันได้หกเจ็ดศูนย์ศูนย์เลขศูนย์มันซ้ำกันใช่ไหมตัดออกหนึ่งตัวเหลือเลขวิ่งหกเจ็ดแล้วก็ศูนย์นะครับ สิบหกธันวาคมหกสามครับสองศูนย์หนึ่ง สามศูนย์สาม สองตัวล่างเจ็ดศูนย์นะครับ เลขศูนย์วิ่งเข้ามาตำแหน่งของหลักสิบรางวัลที่หนึ่งครับ ต่อมาครับสิบหกธันวาคมหกสามครับสองศูนย์หนึ่ง สามศูนย์สาม สองตัวล่างเจ็ดศูนย์นะครับ นำมาคำนวณด้วยสูตรเดียวกันได้เลขวิ่งเจ็ดแปดหนึ่งสาม เจ็ดแปดหนึ่งสามเรามาดูสามสิบธันวาคมหกสามครับแปดศูนย์สาม หกสองแปด สองตัวล่างออกหนึ่งเก้านะครับ เลขแปดวิ่งเข้ามาในตำแหน่งของ หลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งนะครับ ต่อมาสามสิบธันวาคมหกสามออกแปดศูนย์สาม หกสองแปด สองตัวล่างหนึ่งเก้าครับ นะครับนำมาคำนวณได้มาตราส่วนเดียวกันนะครับทุกสูตรนะครับได้เลขวิ่งเจ็ดแปดหนึ่งสามแล้วก็มาดูกันนะครับ เจ็ดแปดหนึ่งสามนะครับ สิบเจ็ดมกราคมออกอะไรที่เพิ่งออกไป สามแปดสี่ สามเก้าห้า สองตัวล่างออกหนึ่งห้า สามแปดสี่ สามเก้าห้า สองตัวล่างหนึ่งห้าใช่ไหม เลขสามวิ่งเข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งนะครับต่อมาสิบเจ็ดมกราคมหกสี่มาคำนวณกันนะครับ สามสองหก นะครับก็ สามสองหกบวกด้วยสี่สามสิบสี่สามสิบสอง บวกด้วยหนึ่งบวกด้วยหกสองสิบสอง บวกด้วยสาม บวกด้วยเจ็ด บวกด้วยแปดสองสิบหกบวกด้วยเจ็ดสามยี่สิบเอ็ด บวกด้วยห้าบวกด้วยหกสามสิบแปดได้เท่ากับเท่าไหร่ครับกดเครื่องคิดเลขสิ ทันไหม บวกเจ็ดบวกบวกหนึ่งบวกหกสองสิบสองบวกสามบวกเจ็ด บวกแปดสามยี่สิบสี่บวกเจ็ดสามยี่สิบเอ็ดบวกห้าบวกหกสามสิบแปด ได้เท่ากับหนึ่งศูนย์หนึ่งได้เท่ากับร้อยหนึ่ง หนึ่งศูนย์หนึ่งบวกด้วยห้าคงที่เป็นหนึ่งศูนย์หกก็ใส่เฉพาะเลขหก หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสามเป็นสิบใช่ไหม หนึ่งศูนย์หนึ่ง บวกห้าเป็นหนึ่งร้อยหกใส่หก หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสามเจ็ดแปดเก้าสิบใส่ศูนย์ ศูนย์คูณสามก็ได้ ศูนย์คูณสามก็ได้ศูนย์ นะครับได้เลขวิ่งหกเจ็ดศูนย์ครับเพราะว่าอันนี้มาซ้ำกันตัดออกหนึ่งตัวเหลือเลขวิ่งหกเจ็ดศูนย์แต่สามตัว นะฮะน่าสนใจนะ ในส่วนของสถิติมันวิ่งบนสุดที่สองนะครับสถิติเข้าตั้งแต่สิบหกพฤษภาคมหกสองปีหกสองนะครับวิ่งบนสุดที่สอง สูตรนี้นะครับทั้งหมดสามสิบเจ็ดงวดการคำนวณโดยที่ไม่หลุดเลยนะครับ ก็ทั้งหมดสามสิบเจ็ดงวดการคำนวณนะครับก็ลองนำเอาไปพิจารณาตัดสินใจดูนะครับ นี้ผมก็โดยเฉพาะส่วนตัวผมก็ชอบนะในสูตรนี้นะครับเอาไว้ใช้ตัดกับสูตรอื่นๆด้วยนะครับแต่ว่าก่อนอื่นสิ่งใดแล้วก็อยากให้ดูนะครับดูให้ครบในทุกสูตรของการคำนวณก่อนนะครับใจเย็นๆค่อยดูนะฮะ ก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับกดไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วยแชร์ลง Facebook เลยเอาไว้ให้ดู นะฮะเผื่อว่าเพื่อนคนไหนสนใจเขาจะช่วยดูแล้วแบบเอ้ย เธออะไรไปดูจากสูตรนี้มาหรออะไรเงี้ยจะได้ช่วยกันนำมาพิจารณาแล้วช่วยตัดเลขประกบเลขกัน นะฮะ ก็แชร์ลง Facebook ได้แชร์ลงใน ไลน์ ได้นะครับกับคนที่รักตัวเลขเหมือนกันนะครับ ก็ ค่อยๆดูทีละคลิปทีละคลิปการคำนวณนะครับใจเย็นๆนะครับอย่าลน นะครับ ก็รู้ก่อนรวยก่อนนะครับกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับอย่าลืมกดติดตามกด subscribe ไลค์แชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ